สนับสนุนโดย เอ็กโก้ กรุ๊ป พลังงานเพื่อชีวิต
ยังไม่จบค่ะสำหรับกรณีที่ สาวคุณดวงใจ
ค่ะ
ที่ไปออกรายการ ไทยแลนด์ ก็อตทาเลนท์ แล้วก็มีการเปลือยอกวาดภาพ
ค่ะ
แล้วก็ถูกวิพากษ์วิจารณ์ ประเด็นในตอนแรกเนี่ยพูดกันถึงเรื่องศิลปะหรือว่าอนาจาร แต่ล่าสุดมีประเด็นใหม่ขึ้นมา
ค่ะ ค่ะก็ที่ผ่านมาตั้งแต่โชว์ออกไปวันอาทิตย์เนี่ย
ค่ะ
สังคมโซเชียลมีเดียแล้วก็ผู้คนได้พูดกันเนี่ยเรื่องเกี่ยวกับมันเป็นศิลปะจริงเหรอ
อืม
การทำแบบนั้น ถ้าเป็นศิลปะคนอื่นก็ทำได้นะก็ทำอย่างนั้นได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม
แต่ประเด็นเนี่ยหลังจากถกเถียงแล้วก็มีทางกระทรวงวัฒนธรรมได้เรียกบริษัท Workpoint Entertainment ผู้ผลิตรายการเนี่ยเข้าไปชี้แจงเนี่ย ยังไม่ทันว่าประเด็นนี้ฝุ่นหายตลบก็มีประเด็นใหม่ล่าสุดเข้ามาก็คือว่า ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเนี่ยได้ไปคุยกับ คนที่
เป็นเพื่อน
เป็นเพื่อนใช้นามสมมุติว่าน้องหวาน
ค่ะ อืม
ซึ่งบอกว่าเป็นเพื่อนของคุณปอนที่ไปโชว์
ค่ะ
ที่ช่อง3นะคะแล้วก็บอกว่า จริงๆแล้วเนี่ยเพื่อนเนี่ยได้รับการจ้าง เป็นราคา 10,000 บาทเพื่อที่ไปโชว์ ในรายการโดยที่ยังไม่ทราบว่ารายละเอียดโชว์คืออะไรก็ขึ้นรถตู้ไปมีคนรับแล้วก็ไปถึงรายการก็บอกให้โชว์แล้วก็กลับ
อืม ก็คือประเด็นตอนนี้คือว่าเป็นการว่าจ้างมาเพื่อให้มาออกรายการ
หรือเปล่าใช่แล้วก็
ค่ะ
ทางไทยรัฐเนี่ยก็ยังบอกอีกว่าจะพยายามติดต่อคุณปอนเพื่อจะพูดคุยต่อไปแต่ในขั้นนี้เนี่ย คุณเพื่อนของคุณปอนเนี่ยบอกว่าเธอเนี่ยเครียดมากเลยกับกระแสสังคมที่ แบบกระหน่ำมากเลยเรื่องอนาจารหรือศิลปะคือเธอก็รับข่าวสารนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็ วันนี้นี่เองคุณปัญญาก็ได้ออกมาพูดในเรื่องนี้ ซึ่งหลายๆคนก็มองว่า ก็ยังไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่
ค่ะคุณปัญญาพยายามจะบอกว่าคือตัวเองเนี่ยยอมรับว่าตัดสินใจผิด คิดว่าสิ่งที่ตัวเองเซ็นเซอร์คือคุณปัญญาบอกว่าเซ็นเซอร์ไปแล้วระดับหนึ่งคิดว่าพอแต่พอมันออกไปแล้วเนี่ยจนถึงวันนี้รู้แล้วว่ามันยังไม่พอ
ค่ะ ค่ะ คือเท่าที่ฉันฟังตอนที่คุณปัญญาไปออกช่อง3เนี่ยสดๆร้อนๆเลยก็คือว่าคุณปัญญาเนี่ย
ค่ะ
จะพูดประเด็นเรื่องความอนาจารกับศิลปะมากกว่า
ไม่พูดเรื่องจ้าง
แต่ในประเด็นเรื่องการว่าจ้างเนี่ย ค่อนข้างจะพูด ไม่ค่อยชัดเจน
ค่ะ
คือโอเคคุณปัญญาปฏิเสธว่า ไม่ได้จ้าง
เพื่อมาสร้างเรตติ้ง
ใช่เพราะว่ารายการผมอะเรตติ้งดีอยู่แล้วแต่คุณปัญญาบอกว่าเป็นเรื่องธรรมดาคู่แข่งบริษัทอื่นก็ทำคือการให้
ค่ะ
staff เนี่ยไปเสาะหาคนที่มีความสามารถ
เป็นกระบวนการผลิตอยู่ในกระบวนการผลิต
ใช่ค่ะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ไม่ค่อยชัดเจนว่ายังไงเพราะว่าตอนนี้เนี่ยสังคมได้เบนประเด็นมาที่เรื่องว่าโดนหลอกหรือเปล่าคนดูน่ะโดนหลอกหรือเปล่า
เป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่า
ใช่เป็นการเตรียมกันและกรรมการที่มีปฏิกิริยาอย่างนั้นเช่นคุณเบนซ์ walk out จากรายการแล้วก็มีการโต้เถียงเนี่ย
อืม
เป็นการเตรียมหรือเปล่า
ค่ะคือเท่าที่เคยดูมาเนี่ย พิธีกรกรรมการสิที่ทำหน้าที่เนี่ยที่บอกว่าแสดงอาการไม่พอใจแล้วมีการตามไปถ่ายถึงหลังเวทีเท่าที่ฉันดูก็ไม่เคยเห็นเหมือนกัน
ค่ะ แต่คุณปัญญาก็พูดเรื่องนี้บอกว่าที่ถ่ายเนี่ยให้เห็นว่า เขาเนี่ยเป็นองค์กรมีวัฒนธรรมนะแล้วก็การถ่ายเนี่ย คือเขาจะตัดก็ได้แต่เขาถ่ายให้ดูเลยว่าคุณเบนซ์เนี่ยไม่พอใจ
อืม ค่ะ
ก็คือเรื่องนี้เนี่ย มันก็ตอนนี้เนี่ยอยู่ที่คนดูแล้วล่ะคงทุกคนคงจะมีคำตัดสินในใจอยู่
ค่ะล่าสุดเห็นบอกว่าทางกสทช.เอง
ค่ะ
ก็เข้ามาเกี่ยวข้องเหมือนกันบอกว่าเรียกทาง Workpoint
ค่ะ
แล้วก็ช่อง3ไปคุยเพราะบอกว่าอาจจะมี
การผิด
บางแง่มุมที่ผิด
พระราชบัญญัติใช่
ค่ะเพราะฉะนั้นติดตามดูค่ะเพราะว่าเรื่องนี้
ค่ะ อาจจะมีพลิกอีก <laughs> ประเด็นพลิกค่ะ
ค่ะคือเรื่องแรกที่บอกว่าเรื่องศิลปะหรืออนาจารเนี่ย
ค่ะ
จากปฏิกิริยาของสังคมเนี่ยดิฉันมองว่าน่าจะชัดเจนแล้วว่าเป็นคำตอบได้ว่าเป็นศิลปะหรืออนาจารแต่อีกประเด็นที่น่าสนใจและต้องติดตามต่อก็คือว่าเรื่องนี้เป็นการหลอกลวงประชาชนหรือเปล่าค่ะ